ฟังแล้วตกใจมาก น้องตาลปวีณามัยบ่ายคล้อย ผู้ประกาศด้วยกันเป็นน้องที่รู้จัก ซึ่งเป็นคนที่รอบคอบมากๆ ฉลาดแล้วก็ไม่คิดว่าจะตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ครั้งนี้ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วถูกดูดเงินไปล้านกว่าบาท ที่สำคัญก็คือมันไปปรับวงเงินบัตรเครดิต เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันทำได้แบบนี้แล้วเหรอ สำคัญก็คือฟังไว้จะได้ไม่ถูกหลอก น้องเล่าให้ฟังบอกว่าประมาณสักสิบโมงเช้า นั่งทำงานอยู่ที่ภาษีเจริญก็คือที่บ้านภาษีเจริญ ปรากฏว่ามีสายเข้ามา แล้วก็บอกว่าอะไรรู้ไหม เป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินพูดดีมาก เป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน ตอนนี้โฉนดที่ดินระวางบ้านทุกสิ่งทุกอย่างคือข้อมูลในกรมที่ดิน มันรู้หมด เฮ้ยมันเอามาจากไหนอะมันรู้หมดเลย พูดจนทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน จากนั้นนะ มันบอกว่าต้องอัปเดตนะ อัปเดตมีสองแบบ ก็คือไปที่สำนักงานที่ดิน หรือจะอัปเดตออนไลน์ก็ได้ นี่ไง มันพูดจนน่าเชื่อ ซึ่งถ้าเป็นเราหลายคนอาจจะไปที่กรมที่ดิน แต่บางคนบอก เฮ้ย ไม่อยากเสียเวลาออนไลน์แล้วกัน ซึ่งตาลเองเนี่ยถามว่าเอะใจไหม ตอนนั้นเนี่ยคือก็รอบคอบอยู่นะ แต่หนึ่งข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันใช่หมดเลย แล้วกำลังอยู่บ้านที่ภาษีเจริญเหมือนกัน ที่สำคัญรูปแบบการจ่ายเงิน จ่ายภาษีทางออนไลน์ เคยทำจ่ายภาษีที่ดินในต่างจังหวัด แล้วในต่างจังหวัดก็ทำกันเยอะ อ่ะ ก็ทำให้โอโอเค งั้นไม่ไปกรมที่ดิน ขออัปเดตผ่านทางออนไลน์แล้วกัน ซึ่งมันก็เลยเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพแบบบอกว่า อ่ะ ถ้าอัปเดตผ่านทางออนไลน์ ต้องกดลิงก์แอปนี้ มันก็ส่งแอปมา ซึ่งแอปหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับแอปกรมที่ดินเป๊ะ แล้วพอมันให้เรา นี่ถูกไหม ตาลก็ อ่า บอกเจ้าหน้าที่คนนี้ชื่ออะไร เขาก็บอกชื่อเสร็จสับปั๊บ บอกได้หมดเลยนะ ตาลก็มีคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหม ก็คีย์เจ้าหน้าที่ ชื่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะ มีเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจริงๆ แต่น่าจะถูกแอบอ้าง เป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินชื่อเนี่ยไปอยู่ภูเก็ต ซึ่งมันแอบอ้างกันบ่อยได้อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันตรวจสอบเช็คได้ อ่ะ เป็นชื่อเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจริงๆ แล้วก็ อ่ะ กำลังอัปโหลดผ่านแอป มันก็ชวนคุยนู่นนี่นั่น ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหม ตอนที่มันชวนคุยเนี่ย มันบอกว่า เนี่ย เดี๋ยวนี้หน่วยงานภาครัฐเนี่ย เขามีรูปแบบวิธีการนะ ที่จะต้องรัดกุมมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันมิจฉาชีพก็คือให้สแกนใบหน้า โอ้โห มันตรงกับวิธีการที่รัฐเขาใช้อยู่ตอนนี้เลย กับแบงค์ด้วยนะ คือถ้าจะทำอะไรต้องสแกนใบหน้าถูกไหม อืม เราติดตั้งแอปของมันไปแล้วเนี่ย ก็กดตามมันไปและให้สแกนใบหน้า การสแกนใบหน้านั่นแหละเป็นปัญหาสำคัญ เพราะตอนนี้ทั้งหน่วยงานรัฐเองก็ให้สแกนใบหน้า ธนาคารเองก็ให้สแกนใบหน้า มิจฉาชีพมันก็เลยเอาตรงนี้มาซ้อนว่า เฮ้ย สแกนใบหน้าสิ พอสแกนใบหน้าไม่ได้สแกนรอบเดียว เพราะมันต้องยืนยันตัวตนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม คือสแกนไปสามครั้ง เฮ้ย พอสแกนไปนี่คือตกใจเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้สิ่งที่สแกนเนี่ยมันเหมือนไปยืนยันตัวตนไง จากนั้นตาลก็เริ่มเอะใจแล้ว เฮ้ย วางสายไป อ่ะ ตัดสายวางสายไป แต่คุยนานอยู่นะ คุยนานนะนู่นนี่นั่น ตัดสายวางสายไปเสร็จสับปั๊บ มากดโทรศัพท์มือถือดูในโทรศัพท์มือถือ มันจะมีแอปพลิเคชันธนาคารที่ผูกไว้กับเงินในบัญชีเราเนาะ โหลดเอาไว้อะ มีอยู่สามธนาคาร มันกระเด้งออกมา ก็คือมันจะมีกระเป๋าอะเนาะ กระเป๋าก็คือเป็นกล่องอะ ที่รวมแอปต่างๆของตาลที่เก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย มันกระเด้งออกมา ตาลก็เริ่มเอะใจแล้วก็เริ่มไปเปิดดู เงินในบัญชีธนาคารแรกหายไป แต่ที่หนักยิ่งกว่านั้นก็คือว่า วงเงินบัตรเครดิตอีกสองธนาคาร มันถูกเพิ่มยอดวงเงิน มันเพิ่มเอง control เอง ควบคุมเอง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย อันเนี้ยคือแบบ โอ้โห สุดๆ แล้วมันมีก็คือว่าแบงก์ตอนนี้จะบอกว่าถ้า ห้าหมื่น เนี่ยให้สแกนใบหน้า มันถอนออกโดยวิธีการยังไงรู้ไหม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ไม่ต้องสแกนไง ถูกไหม เงินหนึ่งบัญชีเนี่ย สี่หมื่น กว่าบาท เอาออกไปเลย โดยไม่ต้องสแกน แบงก์ชาติ แบงก์ชาติครับ หาวิธีอื่นได้แล้วนะ สองคือสแกนอีกสองครั้ง หมายความว่าสแกนเพื่อยืนยันตัวตนในบัตรเครดิต แล้วมันไปกดเพิ่มวงเงินอีก ห้าแสน ห้าแสน เท่ากับว่าตาลสูญเสียเงินจาก call center ครั้งนี้ไปล้านกว่าบาท อย่าคิดว่า เฮ้ย เราไม่โดนหรอก เราไม่โดนหรอก จริงๆ วันหนึ่งอาจเป็นคุณ ใครไม่โดนไม่รู้ อันนี้บอกเลย ใครไม่โดนไม่รู้ และที่สำคัญ มันหนักยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ตำรวจกับแบงก์บอกว่า เดี๋ยวเรามีขั้นตอนง่ายๆ ไปแจ้งความ แล้วก็แจ้งบัญชีธนาคารเลยนะ มันจะอายัดให้ ขั้นตอนของตำรวจนานมาก นานมากกว่าจะได้ ไอ ดี แล้วกว่าจะส่งไปถึงธนาคาร ซึ่งมันไม่มีประโยชน์แล้ว เงินมันหายไปหมดแล้ว น้องก็ต้องไปตามเรื่องต่อที่แบงก์ว่าตกลงวันนี้จะทำยังไง ซึ่งเอาบอกตรงนะ ถ้าเงินมันไหลออกจากบัญชีไปแล้ว ไม่มีทางได้คืน ไม่มีทางได้คืนจริงๆ ถ้าจะจับได้ก็จับได้แต่พวกบัญชีม้าที่แอบไปเปิดให้ได้เงิน ห้าร้อย พันหนึ่ง แต่ไม่มีการจับ call center เลย อืม ประเทศไทยนี่อยู่ยากเนาะ ทำไมจับไม่ได้คำถาม รัฐบาลทำอะไรไม่ได้หรอ หรือไง ผมก็โดนแอบอ้างหลอกไปเยอะนะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ตำรวจที่จับได้แต่ก็เป็นแค่บัญชีม้า จับนายทุนไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ยังเห็นไอ้เฟซปลอมของผมเยอะแยะไปหมดเลย หลอกแก๊งแก๊งเงินกู้ นี่แหละปัญหาสำคัญ และตอนนี้ขอเตือนทุกๆคนนะ แอบอ้างหน่วยงานภาครัฐเยอะมาก การไฟฟ้า การประปา กรมที่ดิน สรรพากร ไปรษณีย์นู่นนี่นั่นคือเยอะมากมิฉะนั้นอย่ากดลิงก์ อย่ากดลิงก์ให้มัน control รีโมท ใครจะบอกว่าเฮ้ย ฉันไม่ได้ผูกเงินเยอะแยะเอาไว้กับแอป ตอนนี้บัตรเครดิตแล้วครับ บัตรเครดิตแล้วครับมันสามารถไปปรับเพิ่มวงเงินในบัตรเครดิตได้ เป็นหนี้โดยไม่รู้ตัวอีก call center ฝากรัฐบาลหน่อย นอกจากออกมาตรการและประชาสัมพันธ์มันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม ไม่ใช่งั้นคนไทยก็อยู่กันหวาดผวาโทรศัพท์เบอร์แปลกก็ไม่ขานรับไลน์ก็ไม่กล้ากดลิงก์นู่นนี่นั่น เราจะอยู่กันแบบนี้เหรอ?